โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ลงมาในช่องนี้นะครับอยู่ผม HEDkhom เองนะครับผมสวัสดีครับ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 มาอย่างต่อเนื่องนะครับผมผลงานการจูนรถนะครับผม <laughs> ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็มากับเจ้ารถ ZORRUSSO นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่น่าใช่แหละเป็นรถที่ค่อนข้างเท่นะครับผมเท่มากอ่ะเดี๋ยวดิเปิดประทุนได้โคตรเฟี้ยวเลยสีจะกังๆหน่อยนิดนึงนะครับพอดีแบบว่าไปนี่มาไปทำรถออฟโรดมานะครับผมอืมเดี๋ยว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 เช็คเดี๋ยวเช็ครถให้แป๊บนึงเดี๋ยวเช็ครถแป๊บ อ๋อรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเช็ดรถแป๊บนึง อืมยืนอีกนานไหม มึงจะดูอีกนานไหมนี่เออนี่เป็นไงพอเช็ดเสร็จแล้วนะครับผมก็เชี่ยโคตรเฟี้ยวโคตรสวยดูดิ เวอร์ สวยโพดพี่ก็สวยเกินดูดิ สวยจริงดูดิดูเบาะดิโอ้โหแบบ ทรงเดียวกันกับแลมโบกินี่อ่ะอืม ไป ไป ก็นะครับผมก็จะมาแจกสูตรจูนเจ้ารถคันนี้นะผมว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะผมขั้นแรกนะครับผมวงเลี้ยวนะครับผมไป เออลืมบอกก่อนจะไปนะฝากลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกันเด้อเฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> ก็นะครับไปดูกันดีกว่า ดูนะวงเลี้ยวนะโอ้ยโดดเนิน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  ดูรถคันนี้มันค่อนข้างไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะคนดูดู ไปแนวแบบพูดไม่ถูกอ่ะผมรู้สึกว่าไปแนวทางสมดุลมากกว่านะ รถมันค่อนข้างไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะรู้สึกอะในความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็เซิร์ฟที่ผมใช้จูนนะผมเป็น King of Town นั่นเองนะครับผม ก็ใครที่มีรถนะผมก็ไปลองจูนกันได้นะผมดู แต่ค่อนข้างคุ้มง่ายนะครับผมกับรถคัน คันก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปนะเจ้า Sion นะครับผมก็รู้สึกว่า Sion ดูแบบดูสะบัดกว่านะผมแต่คันนี้แบบ ได้เลยมันได้ได้ได้มันอ่ะเออ ดู ความเร็วก็แบบสองร้อยตลอดเลยนะดูเลยก็เดี๋ยวสองร้อยสองร้อยอ่ะ ถือว่าเป็นรถที่ขับดีอยู่นะคนดู ดูแบบอาจจะไม่ค่อยโกงเท่าแบบสู้พวกแท็กไม่ได้นะคนดูวงเลี้ยวอ่ะ อาจจะสู้แท็กไม่ได้แต่ว่าแบบ มันถามว่ามัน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 ถูถูไถได้ไหมก็ได้นะคนดู รู้สึกว่ารถใหม่ๆ feel มันจะเป็น feel เดียวกันหมดเลยฟ้าท้ายแบบสะบัดสะบัดหน่อยนะคนดูสู้พวกแบบแท็กอะไรรถเก่าๆอะไรพวกนี้แบบ สู้ยากนะคนดู หรือว่าเป็นเป็นเพราะตัวเกมหรือเปล่านะคนดูมันอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เอ้าเขาไม่อยู่ ดู ดู ความแรงใช้ได้เลยนะดูดิ เนี่ยเอารถกลับง่ายมากเลยนะสมมติถ้ารถสะบัดอะไรเงี้ยเอารถกลับโคตรง่ายเลย ดูดิ เดี๋ยว ชอบไปเล่นด้วยนะ ถ้าขับไปนานๆเดี๋ยวก็น่าจะชินนะคนดูแบบรถดีอยู่นะ ไม่ไม่ใช่ดีอยู่นะเป็นดีเลยแหละเฮียมันคือเขาว่าดีอยู่นะไปนานแล้ว รถดีขนาดเนี้ยสุดๆอะเดี๋ยวเดี๋ยว มาลองเล่นดู ดูดิ เบรกก็ดีดีไม่ใช่ดีธรรมดาดีเวอร์เลยกดคืออยู่เลยอะ เลี้ยวแบบไม่ต้องเอ้ยเลี้ยวแบบไม่ต้องเบรกนะคนดูอืมโอเค เดี๋ยวโค้งเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองโค้งหน้าดีกว่าโค้งหน้าโค้งหน้าได้หรือเปล่า นี่นะครับมาเดี๋ยวลองเลี้ยวแบบไม่ต้องเบรกดู ไม่ได้วะ เชี่ยโค้งไกลเกิน อาจจะเป็นโค้งนี้อาจจะได้นะคนดูเนี่ยเดี๋ยวโค้งนี้อาจจะได้ไม่ต้องเบรก อืม เชี่ยก็รอเสาไปหนึ่งที ไปเดี๋ยวลองโค้งโค้งหน้าดีกว่าโค้งหน้าดีกว่าลองเลี้ยวแบบไม่ต้องเบรกดู มันเลี้ยวได้นะคุณดูไม่ใช่มันเลี้ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเนี้ย เลี้ยวแบบไม่เบรกนะคุณดู เนี่ยเห็นไหม เฟี้ยวนะ เนี่ยเลี้ยวแบบไม่ต้องเบรก อันนี้ต้องเบรก มันเลยไปไกล ไป อุ้ยถือว่าได้นะคนดูถือว่าดีจัดเลยนะ ดูดิ ดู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 ไง ไง ดู ค่อนข้างดีนะคนดู ไม่ใช่ไม่ใช่ค่อนข้างดีมันมันดีเอ้ยมันเป็นเทียกับคำว่าค่อนข้างวะเนี่ย มันดีเลยแหละเออ ดูเป็นไง ดูดิ โอ้ยังเวอร์ เชี่ยเลี้ยวดีจัด อืม สุดอะเออมันมันสุดอะคุณดูมันสุดอะในมุมมองผมนะผมว่าสุดแล้วนะ ขับไปสักพักนึงอาจจะชินอาจจะอาจจะเฟี้ยวแล้วอะเออ ดูดิ ดู ลงได้ปะวะ เชี่ย ไต่ก็ได้อะเฟี้ยวอะเออรถเลยครบเครื่องจัดเลยอะ ไป ดูคนดูแบบเฟี้ยวเลยอะไป ก็วงเลี้ยวน่ามีประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวไปลองดูมาครับคนดูไปเดี๋ยวเราไปลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่าเป็นยังไง ไป มาแล้วขึ้นต้นโหร้อยแป๊บเดียว โอ้ยชิสองร้อย สองร้อยสองร้อยสี่สิบเย็ดเค มาไวจัด ไวจัดไวจัดไวจัด โอ้สองร้อยห้าสิบ สามร้อยที่ตรงนี้สามร้อยเย็ดเค เฮ้ย โคตรเวอร์อะเฮ้ย เชี่ยเลี้ยวอย่างคม เชี่ย โคตรแรงฮัลโหล โห โห ที่สามร้อยแล้วสามร้อยเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยสี่สิบกว่า โอ้โหเอออะ เชี่ยสะบัดเฮ้ยแต่แรงจริงคนดูนี่แรงจริงนะเนี่ย ไม่ได้อวยไปเองนะโคตรแรงเลยอะ เชี่ยโคตรแรง มีบนทะเลทรายความเร็วตกที่ไหน ก็นะครับคนดูความเร็วก็จะประมาณนี้ครับผมก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมอยากให้ผมจูนรถอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะไปหามาจูนให้นะครับผมไป ก็คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้นะผมเจอกันครับคุณดู see you บ๊ายบายครับ
Be more than friends. Railroad white, breaking all the rules. She like a song played again and again. That girl, like something of a poster. That girl, it's enough they say.